ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็ นี่ ผมเตรียม ดินไว้นะครับ วันนี้ผมจะทำไม้ฟอร์มกอ <laughs> ไม้ฟอร์มกอแบบขี้โกงขี้โกงนะครับ คือนี่ครับผมมี คุณหญิงต้นเล็กๆนะครับ ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ 4-5 กระถางเนาะ ก็ทุกคนก็ ไม่น่าจะชอบนะครับ คือคุณหญิงเนี่ยตอนเล็กๆคือเขาไม่สวยนะครับ เห็นไหม เขา ใบเขาก็จะสีเขียวๆอ่อนๆ แล้วก็เวลาแก่มาเขาจะมีชมพูนะครับ แต่ตอนเล็กๆแบบเนี้ย เอาไปขายก็คนก็ไม่ค่อยนิยมเพราะว่า มันไม่ค่อยสวย วันนี้เบิดชัยก็เลยจะเอานี่ครับ เอาบอนสีคุณหญิงนี่แหละ เรามาทำฟอร์มกอกัน ทำบอนสีฟอร์มกอเอาไว้สวยๆกันนะครับ นี่ ดิน ใบก้ามปลูเหมือนเดิม ใส่สตาร์เกิลจีก่อน เราจะทำแบบบอนสีแบบฟอร์มกอให้มันแบบ สวยๆเอาไว้ดูนะครับเนาะ เอาไว้ดู แต่เราใช้วิธีแบบขี้โกงนะครับ เราไม่ได้ใช้แบบ อันนั้นนะ แบบที่เขาแบบยังไงอะฝังทั้งหัวอะไรอย่างเงี้ยครับ เราไม่ได้ใช้แบบนั้น แกะน้องก่อน โอ้ยรากน้องกำลังเดินดีด้วย นี่ <laughs> เราจะทำฟอร์มกอแบบคนขี้โกงขี้โกง <laughs> คือจริงๆแล้วเขาต้องอันนั้นนะ เขาต้องแบบเอาฝังเป็นหัวนะครับหนึ่งหัวแล้วก็ จะออกมาแบบ หนึ่งกออะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมทำวิธีนี้เลย นี่ เอาปลูกด้วยกัน <laughs> เราเอาปลูกด้วยกันเลยนะครับ โอ้ยรากน้องกำลังเดินดี เราก็มาลื้อเขาซะละ เดี๋ยวน้องก็น่าจะโต ต้อง พักฟื้นนะครับ ไม่ใช่ฟักอันนั้นมัน ฟักแฟงแตงโมนะครับ นี่ ได้แล้วได้แล้ว แล้วก็กลบดินเลย นี่ครับ วิธีของผม ง่ายมาก <laughs> แต่ทำแบบนี้เอาไปประกวดไม่ได้นะครับ เพราะว่าโกงนะครับ <laughs> กรรมการเขาไม่ให้คะแนนนะครับ เพราะว่าเวลาเอาไปประกวดเขาต้องแบบหนึ่งหัวมีหลายๆต้นนะครับ แต่ของเราหนึ่งกระถางมีหลายต้น <laughs> เอาไว้แบบเพิ่มมูลค่าไม่งั้นก็เพิ่มความสวยงามนะครับเนาะ น้องเขาก็จะสวยงามนะครับ เวลาบอนสีอยู่ด้วยกันเป็นพุ่มเป็นกอเยอะๆ สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดแจงถมดงถมดินอะไรให้สวยๆก่อนนะครับ นี่นะ เนี่ยมันก็ได้อยู่นะ ทุกคนครับ เนี่ย เป็นวิธีที่แบบเข้าท่านะครับ เวลาบอนสีแบบเหลือๆ แล้วเราอยากได้แบบให้มันฟอร์มกอสวยๆ นี่เห็นไหม ฟอร์มกอแล้วนะครับ สวยนะ อะไร ใช่ย่อยนะเนี่ย <laughs> นี่ ฟอร์มกอสวยๆนะครับ จัดแต่งเขาให้เรียบร้อย นี่ ได้แล้วครับ คุณหญิงฟอร์มกอ ถ้าเราเอาขายนี่มันน่าจะโอเคนะ ถ้ามันอยู่ฟอร์มกอแบบเนี้ย มันดูมีหลายต้นดีนะครับ เรียบร้อยครับ บอนสีฟอร์มกอของผม <laughs> นี่สวยนะ สวยไปอีกแบบนะครับ อ่ะ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ ทำบอนสีฟอร์มกอให้ดูเนาะ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ